จัดเลย
ปูดปูด
ต้องหาของมาขายอะพี่
เฮียคณินเองครับผมเออ ผมเฮียคณินครับตอนช่วงที่ Easy ล้มละลายผมก็ต้องมาทำที่นี่ กับลูกน้องอีกสองคนครับ
<laughs> ประวัติความหลัง ผมดีใจนะครับที่ได้อยู่ในเรื่องราวของเฮีย
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เออ
<laughs>
ดูเหมือนว่า เฮียต้องเลือกนะครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เฮียต้องเลือกเปล่าครับว่าจะไปทางไหน
อ๋อ โอ้โห
ว่าเฮียจะเลือกถอน
แหม
ขนนกหรือขนไก่
เออไอ้เหี้ยเอาทางผีที่มีสองตัวนั่นแหละ
Let's go
เฮ้ยมากลางวันไม่ค่อยน่ากลัวนะเนี่ย
มันมาตรงนี้อะดิมันยังไม่ได้เข้านู้นเลย
ข้างในอาจจะมืดก็ได้
ไม่ได้เข้าข้างในเลยเฮ้ยเกมนี้กระโดดได้นะ
เฮ้ยจริงด้วย
อย่ามากด อ่ะ ก๊อปมาแน่เลย
เฮ้ย
ก๊อปเกมเก็บขยะมาทำไม
นี่คืออะไรเนี่ย
เขาไม่เรียกว่ากอล์ฟ
ก๊อปเกมเก็บขยะ
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ
อุ้ยนี่ไงมีพัสดุด้วยพี่
ไหน
ใช่ใช่เราต้องไปส่งนะ
นี่ไง Let's go อย่าบอกนะมีแค่นี้
เฮ้ย ได้ล่อมหมา8 บาทว่ะ
ไปข้างหน้าเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
เอฟเปิดไฟได้
ไม่เห็นได้
Let's go อย่าบอกนะมีแค่นี้อะ
เฮ้ยใครอะเฮ้ยใครอะทำไมมีสี่คนอะเดี๋ยว เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไปข้างหน้าเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
เฮ้ยทำไมเสียงมิลินดีเลยอะ ฮัลโหลทุกคน ทุกคน ฮัลโหล ไปไหนกันหมดเลยวะ ฮัลโหลพี่กิ๊ก มิลิน เฮ้ย ฮัลโหล
แท็ก
ครับพี่อยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
เอ้ย ใช่เหรอใช่พี่แท็กไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่ถือล่อมอยู่
เออใช่จริงวะเนี่ยเฮ้ย
ใช่
ไอ้ผีก็ถือร่มได้
ใช่
แต่
ไม่ใช่แล้ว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 
ตีตี
พี่แท็ก
ตี
เฮ้ยตีผีได้เลยเหรอนี่คืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
แท็กยังอยู่เปล่า
ใครตัวจริงใครตัวปลอมเนี่ยแล้วเสียงมันดีเลยอ่ะ
ไหน
แล้วนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ
พี่แท็ก
เฮ้ย มันดีเลยมันเอา
โอ๊ย
นี่คืออะไรเนี่ย
มัน เฮ้ย
ใครบอกมันออกมาไม่ได้
ป๊อปเกมเก็บขยะ
แท็กวะเนี่ย
ทำไมมันวิ่งเสียงด้วย
มัน
เฮ้ยมันวิ่ง
มันอันนั้นเสียงเราเว้ยมัน
เฮ้ยยังวิ่ง
มันบันทึกเสียงเราแล้วมันเอามาหลอก
skinwalker ไว้
ตามฉันด้วยนะ
ยังไม่ได้ของเลย เฮ้ยเฮียคดินยังเลยบริษัทเรายังไม่ได้ของเลย
เร็ว เร็ว ขึ้นเร็ว ปิดประตู ไป ไป ไม่เป็นไรพี่ยังเหลืออีก 2 วัน
มันเลียนเสียงเราเว้ยมันแบบมันเอาคำพูดมิลินที่พูดแล้วแบบมันเหมือนดีเลย
เหรอพี่
นี่เอาตังค์เยอะเอาตังค์เยอะ
อ่ะ
ไหนอะตังเยอะเหรอ
อันนี้เอออันนี้เออ
โอเคไป
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมพี่ดินพูดคำนั้นไปแล้วแล้วทำไมถึงพูดซ้ำอีก
เสียงดีเลยว่ะ
เออ
ไปไปไป let's
มิลิน
เฮ้ยเอาจริงเว้ย
go
จำต้องจำคำพูดไว้
โอ้โห
ดา
easy เรา
ด้วยนะต้องจำคำพูดไว้ด้วย
จูดีโด ทูกูซานีนากูอานี นะ นานีนานีนากู
easy เราบริษัท easy เราเอง
ดาจูบีโอโตโนซานีนานีนานี
คือร้องเพลงไม่ให้ผีมันรู้อะว่าร้องเพลงได้อะ
คดินนะ
ไม่รู้ อ่ะ
เออเออ
ใครเปล่าพี่กิ๊กหรือเปล่า
เอ้าไม่ดีไหน
เฮ้ยเหมือนผมติดเชื้อพี่กิ๊ก ใคร
ใช่เหรอ
หาของอื่นดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผมขายของไง
กระโดดตบด้วย
เฮ้ยโอ้โหร่ำรวยเงินทองจังขายมั่งดิขายไงอ่ะ
อาตูบีโดตูรูตาวีนัง
ไม่ใช่กินเฉย
อาซา นาวีนากืออาซา
เอ้ยกินแล้วไง
ซาลูดาคือดีซาดาจูบีโอ
เฮ้ยเพลงมันซ้ำอ่ะเนี่ย
โนโน
กินแล้ววิ่งเร็วเว้ย
พี่ลินร้องเพลงซ้ำอ่ะพี่กิ๊กไม่ใช่พี่ลิน
ไปพี่ ใช่หนูใช่
ก็ร้องได้แค่ท่อนนั้นเนี่ย
อานุลาวิอาซออานุซาติซาปอ
มันเข้าทางตรงนี้วะอ้าว
อิสักปาริ
โหนี่เฮียคณินเองเฮ้ยเฮียคณินเองเฮ้ย
เฮ้ย
พี่จะพูดให้มัน
เสียงมันซ้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮียคณินเองเฮ้ย
อา
เฮ้ย
เฮียคณินเองเฮ้ย
ตูสิพร
เฮ้ย
เฮียคณิน
วิโต
หลอน
ลาตูปีฮอโตโนเจ้า
น่ากลัวพี่กิ๊กไม่เอา
อาซา
ไอ้เหี้ยยังไม่เจอผีเลยฮะ
ตาซี กิโตซีตูปีฮอ
อ่ะ
โอเค
โตโน
เข้าห้องนี้กัน
เตาเอไรกีปีปอ
ได้เท่าไหร่แล้ว
ซาวิดาปีกีปอ
ห้องนี้กัน
มีร้องแบบ
อูนาซานิกิงคอ
ปรับความกลัวใช่ไหม
ใจอาซูปีฮอ โตโรเอาเอรากีปีปอ ทูเวดาปิปปิป ใครเดินตามหลังอ๋อพี่
เฮ้ยทางลงได้นะ
เฮ้ยอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำกรดน้ำกรด
น้ำฉี่พี่ เอ้ยกดยังไงอ่ะกดเต้นยังไงสอนด้วยดิ
เออ
เอ้ย ไม่สอนเลยเว้ย
เฮ้ย
นี่ พี่ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่ถือร่มอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาสูสิ
ไอ้ถือร่มอยู่ไม่ใช่
รอเลยเฮ้ย
โอ้โหปิดประตูอัดเฉยเลยพี่กิ๊ก
ไอ้นี่จะทำไมวะ
ยอมใจหน่อย ได้กินไอ้นี้มันลบไอ้นี่ได้นะ
ลดความหลอนเหรอพี่
เออลดไอ้เนี่ยติดเชื้อ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยดิ ผมเฮียคณินเองครับ ผมเฮียคณินเองครับ เฮ้ยนี่พี่เองเฮ้ยนี่พี่เอง
พูดซ้ำซากทำไมวะ
ให้มันจำไง อันนี้มันเหมือนอะไรปิดอะไรได้วะเฮ้ย
เฮ้ยมีของ
พอปพอปพอปอีฉี
เดี๋ยว
อุ้ยอันนี้49เลยพี่
โตโน
ดีจัด
เฮ้ยนี่ 48
อาวิรานูนานิ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
ใครมาพี่
อุ้ย เอ้ยกดยังไงอ่ะกดเต้นยังไงสอนด้วยดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้แล้วตรงไหนตัวจริงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช่เลย มีดิตัวปลอม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
มีดิตัวปลอม
พี่เฮียคณิตเปล่า
เดี๋ยว
พี่เฮียคณิตเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนูด้วยทุกคนอย่าทิ้งหนู
เฮ้ย
พี่
ทิ้
ไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้สัตว์ใครมึงใครไอ้เหี้ย
งอะไรเอาแล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
พี่พี่
เฮ้ยพี่เลียตัวอะไรเฮ้ย
ไอ้ ตายแล้วมันจะกลางคืนแล้วต้องรีบกลับ
อาตูสีพรทวิตเตอร์
โอ้โหมีลินร้องเพลง อ๋อได้ปุ๊บต้องเอามาไว้นี่เหรอ
ไม่ติดเชื้อ
เวลากีปีโป
ใช่เหรอ
ชาวีดาปี
เฮ้ยกินในนี้มันลบไอ้นี่ได้นะ
ปอ ตาซี ปีเจอซีตูปีพอ
ลดความหลอนเหรอพี่
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอีกอะใครอีกกันนั่นน่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ก๊อปเกมเก็บขยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาตูปีดอกระโดดตบตูลูตาวีนังอาจา
ไม่ใช่เหรอตบด้วย อันที่พี่แดนถือไง
นังวีนักคืออาสา
ไอ้นี่ใครเนี่ย
มันดีเลยมัน
ไอ้เหี้ยยังไม่เจอผีเลยฮะ
ซาลืออาซูปีชาดาซูปีอ
ผมขายของไง คือร้องเพลงไม่ให้ผี
งงหมดเลยคือได้ของแล้วต้องเอามาไว้ที่รถพี่
เฮ้ยอันนี้งงจริงอันนี้งงจริงเนี่ย
ไปพี่กิ๊กรู้ไหมหนูอ่ะ พี่กะอยู่กับผีพี่แท็กมาตั้งนานแล้วหนูมุกกลับไปมุมพี่แท็กอ่ะพี่แท็กไปอยู่ข้างนอกแหละพี่กิ๊กอยู่คนเดียวกับผีประมาณ10 ตัว แล้วบอกให้พี่แท็กตัวจริงไปเนี่ย
โหวตดิ
เอาไป
เหี้ยแล้วติดเชื้อโคตรเยอะ
อาซูปิฮอตูโนสเวดากิมิโน
เฮ้ยแท็ก
เฮ้ยใครอ่ะ
พี่เอง มิลินพี่เองแท็กพี่เองมิลินพี่เอง
ใคร แบบนี้โอ้โห
<laughs> ปั๊มเสียงรัวๆเลย
สองว่ะ พี่อยากเป็นผีด้วยวะ เราจะหลอกกันเองเพื่ออะไรพี่
เฮ้ยแท็กพี่เองเว้ย มิลินพี่เองมิลินพี่เองแท็กพี่เอง
พี่อย่าพูดเยอะเมื่อกี้เดี๋ยวหนูต่อยแล้วเว้ย หนูเอาไอ้นี่ฟาดหัวพี่เลยนะเว้ย
คือมันหยิบไม่ได้แล้วอะของอันไหนมันหยิบได้มั่งโอ้ยเหี้ย
ฉี่พี่ฉี่ ถ้าเราโดนบ่อยๆเราจะกลายเป็นผีเองนะ
อ้าวเมื่อกี้ขึ้นให้ได้อยู่นี่วะไหนวะ ไม่อยากไปไกลวะ
เฮ้ยกดยังไงอ่ะกดเต้นยังไงสอนด้วยดิ
เฮ้ย มันเอาคำที่เหลียวมาคู่ด้วย
เอ ย
นี่พี่เองนี่พี่เองตามมาได้
พี่กิ๊กของเราต้องเอาไปไว้ที่รถด้วย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใคร อ๋อเหรอ
อะไรกูเชื่อใจใครไม่ได้เลยเกมเชียเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ตามฉันมานะ
เดี๋ยว เฮ้ย
พูดทำ
เอาทำไมไม่รอกันบ้างเลยอ่ะอะไรวะ
โอ้
รออะไร
คือเมื่อกี้ตายเหรอ
รออะไรอ่ะ โดนพี่ดินหลอกอีกแล้ว
ตายเหรอเมื่อกี้ทุกคนตายเหรอ ทุกคนตายหมดเลยเหรอ
ใช่อะดิ เชี่ยทำไมมันยากอย่างวะ
ไม่พี่กิ๊กกลับไปโดนน้ำฉี่เยอะแล้วกลายเป็นผีจริงๆเลย ใช่ไหมพี่
นี่คือ อ๋อกลับบ้าน
อ้าวแล้วไม่โดนอะไรอ่ะ
ไม่อาบน้ำได้เหรอ
ได้พี่ล้างเชื้อ
เออ
เอาอะไรเยอะพี่
นี่พี่กิ๊ก
ลองลองลอง
ซื้อลูกซองแม่งกู
เฮ้ยอาบน้ำเพื่อลดไอเนี่ยลดการติดเชื้อพี่
ซื้อลูกซองแม่งยิงให้หมดจบไป
เออ
ล่างใต้เลือดต้องแบบไม่มีสักหลอดอะอาบน้ำอะ ถ้าหลอดถ้าหลอดข้างล่างพี่สีแดงๆพี่ไปอาบน้ำเลยนะเว้ยพี่จะตายไวนะ
นี่เกมดีนะเกมดีเกมดีถือว่าดี
เออเป็นระบบใหม่นะ
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อหนูบ้างเลยวะ
ไม่เชื่ออะไรมิลิน
ไม่เชื่อเลยว่าให้หนูไปอาบน้ำ
ก็อาบแล้ว
ว้าว
อาซูปีพอ
เฮ้ย
โดโนอย่าโดนฝนทีมันจะติดเชื้อเฮ้ยตกโดนอาบน้ำไงไม่จริงว่ะจะกลายร่าง
รถเริ่มบังแล้วพี่กิ๊ก
<laughs>
เชี่ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
โอ้ยติดเชื้อแล้วพี่เอามาใกล้หนูทำไมเนี่ยพี่ไปติดน้ำฝนแล้วพี่เอามาใกล้หนูทำไมหนูติดเชื้อหนูจะตายแล้ว
มันเกี่ยวเหรอ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่เข้าใกล้หนูปุ๊บมันแบบ
ผมว่า มันน่าจะบังคับตายอะพี่กิ๊ก
คน
เออ ผมก็มีโอกาส
มันจะหลอกกันเองเพื่ออะไร
พี่ดินพี่เองพี่ดินพี่เอง
โอ้โหใครเปล่าพี่กิ๊กหรือเปล่า อุ้ย
เอา แล้วมันก็หลอกกันเองไงนะเออ
เออ
เกมดีนะเกมดีถ้ามันมาน่ะแต่ซีเนี่ย ไปนอนละ
โอเคพี่โอเค
โอเค